โอเคครับ หลังจากที่เรา ทาสี กันเมทัลนะครับ เป็นสีพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า อันนี้แห้งแล้ว เรามาดูนะครับ อ่า มันก็จะออกคล้ายๆโลหะ จากที่เราเห็นทีแรกเนี่ย เป็นสีเทาๆเลย เป็น plastic เลย อันนี้มันก็คล้ายๆโลหะละ อ่า ต่อไปเราก็จะใช้สี อ่า bright silver นะครับ อ่า นี้ผมก็จะผสมสี อ่า ลงในขวด ซึ่งผมใช้แทน จานสีนะครับ เพราะว่า เวลาที่เรา ทำแล้วเราต้อง ลุกไปทำอย่างอื่นเนี่ย มันก็จะได้ อ่า ได้เก็บไว้ได้ไว้ใช้อย่างอื่นได้นะครับ โดยการถ้าสีมันแห้งเดี๋ยวนี้มันจะแห้งช้าหน่อย แต่ว่าถ้ามันแห้งเนี่ย เราก็แค่เติม น้ำยา มิสเตอร์ Retarder Mild ลงไปนะครับ นี่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ผสมลงไปนิดนึง อันนี้เราใช้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ผสม ไม่ต้องเยอะมาก โอเคครับ เรียบร้อย นี้เราจะมาดูก่อน ว่า ปืนเนี่ย เวลาเราทำสีให้มันถลอกเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย ช่วงที่เป็นเป็นขอบขอบมันก็จะเหมือนเหมือนเราเหมือนปืนมันลมสีดำเอาไว้เนี่ย แล้วมันถลอก นะตรงส่วนที่มันเป็นขอบอ่ะมันจะจะถลอกเยอะหน่อย ตรงกลางมันก็จะถลอกน้อยนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยถลอกเยอะหน่อย อ่า ตรงส่วนที่มันจะมีแง่งตรงเนี้ย มันก็จะไม่ถลอกนะจะมีส่วนที่ดำนะฮะ อ่า ตรงรายละเอียดเนี่ยเขาจะมีถลอกบ้างไม่ถลอกบ้าง เราจะสังเกตดูว่า ไอ้ตรงที่มันถลอกเนี่ย มันจะเป็นสีขาว จะมีรอยปัดปัด ปัดปัดออกจากแนวออกจากแนวปืนออกไป อ่า อย่างรูปบนนี้ก็เหมือนกันฮะช่วงที่เราจับเยอะๆเนี่ย มันก็จะมีรอยขาวๆอยู่ อ่า ไอความเก่าของมันฮะ เนี่ย ตรงส่วนขอบ ตรงส่วนโค้งของ ที่หมุน นะฮะ ก็ เริ่มเลยครับ โดยการเนี่ย เราใช้สี ไม่ต้อง อ่าไม่ ไม่ต้องเยอะ คือเราทาแล้วเราก็เอามันหมาด เนี่ยหมาด ใช้พู่กันกลมเบอร์เล็กๆหน่อยนะครับ นะฮะ วิธีทำคือเราใช้ขอบ พู่กันเนี่ยมันจะแข็งๆหน่อยเนี่ยปาด ชนไปตามนี้ อ่าให้มาดอีก ชนไปตามนี้ ผมไม่ค่อยถนัด นะ ขอบเนี่ยก็ปาดไปเลย ปาดไปบน กระบอกปากกระบอกปืน เล็กไปหน่อยนะฮะแล้วก็ส่วนที่ เราก็ปัดลง ปัดลงผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ เนี่ย ตรงขอบขอบเนี่ย สามารถปัดได้ แล้วปืนมันก็เล็กจริงๆนะครับ อ่า ตอนนี้พู่กันนี่เกือบจะแห้งแล้ว เติมซะหน่อย ใช้ขอบเพราะว่าเราสามารถลงน้ำหนักได้ ถ้าเราใช้ตรงปลายๆเนี่ยบางทีมันเยอะไปนะ ช่วงขอบของปืนเนี่ยเราสามารถทาได้ อืม จะเลอะนิดนึงก็ช่างมันครับเพราะว่า ถือว่ามันเป็นรอยถลอกไปนะฮะ อย่าให้มันอย่าให้มันเปียกมาก เนี่ยเราเราปัดไปตามขอบ ไปตามขอบของปืน ตรงมุมๆเนี่ยปาดปาดไป ไม่ค่อยถนัด มัน ติดไปหมดนะฮะ เลอะเลอะก็เอามือตบๆออกหน่อย มันก็คล้ายๆแล้ว เพราะว่ามัน ในแนวเลอะเนี่ยมันก็ไม่ยากเย็น อ่า ได้ดีก็คือให้ให้มันมันหมาดหน่อย มาหน่อยอย่างเช่นตรงนี้ ส่วนที่มันเป็นบ้างๆเยอะๆนี่ฮะเอามันหมาดเลย ปาดไปเลยฮะ เนี่ย ส่วนมันก็จะคล้ายๆมันถลอก อ่า ขึ้นมาเองตรงนี้เยอะไปหน่อย คือเราคิดไว้ก่อนว่าถ้ามันเยอะไปเนี่ยเราก็แก้ได้ เราก็แค่ทาสีพื้นเนี่ยทับลงไปใหม่ ไม่มีอะไรต้องเสียครับ ส่วนปุ่มเนี่ยทาไปได้เลย ถ้ามันทาเยอะมากเขาแสดงว่ามันถลอกมาก มันก็โดยสีมันอยู่แล้วใช่ไหมฮะมันก็เหมือนกับ เหมือนกับสีเข้มๆมามันโดนเราจับเราถือเราขูดนะมันก็ถลอกขึ้นมา อ่าใช้มือยังได้เลย ตรงจุดกลมๆเนี่ย ให้มันหมาดไว้ แทบจะแห้งเลยนะครับแล้วพอเราปัดหลายๆรอบเนี่ย สีโลหะมันจะขึ้นมา ขาวๆเนี่ย ผมไม่ค่อยถนัดนะครับมันอาจจะ ติดติดขัดไปบ้าง แต่วิธีการนี้ใช้ได้ครับ อืมทำไม่ต้องเยอะฮะมากไปมันก็ไม่สวย เราเน้นตรงส่วนที่มันเป็นขอบจริงๆอย่างเช่น อ่าเราจุดอย่างนี้เป็นต้น อ่า มันก็จะดู ถลอกถลอกหน่อยๆ คิดว่าตรงไหนมันเป็นส่วนที่เราโดนบ่อยๆเวลาเราถือปืนเนี่ยเราก็ปัดไปเลยครับ ตรงไหนมันเป็นรอยเว้าเนี่ยเราก็ถูปัดไปเลย มันก็จะดูเหมือนโลหะโดยปริยาย ปากกระบอกปืนเนี่ยเราสามารถ ปัดลงตามแนวนี้ได้เลย มันจะมีแนวหนึ่งยาวขึ้นมาก็เหมือนกับว่าเป็นแนวที่มัน ถูบ่อยๆฮะจุ่มสีเมื่อไหร่เราต้อง ทำให้หมาดผูกกันเราหมาดไว้ก่อน แล้วก็ปัดไปตามรอยตรงนี้ ให้มันแห้งๆไว้ก่อน ได้แล้วครับหนึ่งชิ้น ไม่ยากเย็นใช่ไหมฮะ ดูแล้วก็คล้ายๆปืน ถลอกขึ้นมา เหมือนแสงมันจะจ้าไว้นะครับเพราะว่าผมมองผมมองตรงนี้มันก็โอเคนะครับ อ่ะเรามาดูชิ้นอื่นบ้าง ชิ้นนี้ก็วางไม่ได้เลยครับเพราะว่า สีที่เราทาเนี่ยมันหมาด